จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคส่วน Creative Art จับมือยักษ์ใหญ่เซินหยวนกรุ๊ป หารือขับเคลื่อนศูนย์การศึกษานวัตกรรมและงานวิจัยอุตสาหกรรมศิลป์สร้างสรรค์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยหน่วยวิจัยนฤมิตศิลป์หรือ Creative Art จัดการประชุมภาคีเครือข่าย ร่วมกับกระทรวงการศึกษาธิการสาธารณรัฐประชาชนจีน มณฑล เหอหลงเจียง และคณะผู้บริหารระดับสูงบริษัทเซินหยวนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ภายใต้การประสานงานจากที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย หรือทปอ ภายในงานได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปมทองมาลากุลณอยุธยา รองอธิการบดีปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทน อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้การต้อนรับคุณหวงเหวินซวน ประธานใหญ่บริษัทเซินหยวนกรุ๊ป คณะทำงาน และผู้แทนกระทรวง โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชชาเสนานรงค์ อุทิศวรรณกุล เป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงานค่ะ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อการจัดสร้างศูนย์นวัตกรรมสำหรับการสร้างต้นแบบงานสร้างสรรค์ มุ่งสู่การพัฒนาตลาดอุตสาหกรรมศิลป์แห่งอนาคต ตลอดจนการสนับสนุนการศึกษา และการพัฒนาบุคลากรระหว่างประเทศ ด้านนวัตกรรมงานออกแบบสากลที่สอดคล้องไปกับนโยบายกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ที่มุ่งเน้นผลักดันให้มหาวิทยาลัยเกิดความร่วมมือ ระหว่างเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ในระดับมหภาค ตลอดจนการผลักดันการดำเนินงานในมิติ Soft Skill ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง นอกจากนี้การหารือดังกล่าวยังเป็นการวางเป้าหมายและพันธกิจทางวิชาการร่วมกันในภาคส่วนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งจะขยายผลไปสู่โอกาสของการสร้างงานวิชาการในมิติอื่นๆ ภายใต้ร่มของการทำงานระหว่างสองฝ่ายในโอกาสต่อไปค่ะ
พูดถึงงานในวันนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นการจัดงานในครั้งนี้สักนิดนึงอะค่ะการประชุม
ครับก็การจัดงานในวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายความร่วมมือจากทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะครับที่เชื่อมโยงมาในระดับมหาวิทยาลัยเพื่อยกภาคส่วนนะฮะในการร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนเพื่อยกระดับไปถึงแผนแม่บทนะฮะในระดับที่สูงขึ้นครับก็จะมีจุฬาลงกรณ์ในส่วนของการเสริมสร้าง แลบในของ Creative Art นะฮะเป็น Soft Power ที่จะพัฒนาไปสู่การการยกระดับของวัฒนธรรมในระดับโลกครับ
และสำหรับการเสวนาในวันนี้ค่ะการประชุมในวันนี้ค่ะมันมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างอะคะ ที่จะช่วยยกระดับ
เอ่อ
呃，就是记者他现在想了解的就是关于今天我们双方之间的谈判呀，以及合作，呃，对于有一些就是有哪些话题是比较呃重要，那就是对于两国人民来说是极其重要的话题。嗯
ได้ยินนะเป็นไมค์บู
这次中国的森源集团来朱拉隆功大学访问，就中越两国人民的传统友谊是一个进一步的延伸。呃，今天我们就下一步合作交流办学取得了高度的一致，
嗯。
得到了朱拉隆功大学和公主基金会的充分的认可。那么我们相信，未来森源投资集团在泰国能够取得进一步的项目的落地的延伸，在中泰人民友谊的历史上写下光辉的一笔。
ก็หลังจากที่ได้มีการเข้ามาหารือแล้วก็ประชุมพูดคุยกันระหว่างทั้งจากทางฝั่งเซินหยวนอินเวสเมนต์กรุ๊ปนะครับแล้วก็ทางฝั่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นจากทั้งไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยก็ดีหรือทางฝั่งจีนก็ดีเนี่ยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มีการร่วมมือกันต่อไปรวมไปถึงการพูดคุยเสวนาในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่เราจะทำการร่วมมือทั้งทางวิชาการการศึกษาวัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึงในส่วนของหกมิติที่ตะกี้ได้กล่าวมาด้วยกันนะครับ จุดประสงค์สำคัญเลยก็คือเพื่อที่จะต้องการอำนวยความสะดวกแล้วก็สร้างคุณภาพของชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งไทยทางฝั่งจีนนะครับและก็จะถือเป็นการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับทั้งทั้งสองประเทศในส่วนของประวัติศาสตร์ในการร่วมมือกันระหว่างทั้งจากทางสองฝั่งเองนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ค่ะหลังจากการประชุมไม่ต้องหลังจากที่ว่าการประชุมในครั้งนี้แล้วอะค่ะก็คือในอนาคตเนี่ยค่ะมันจะได้เห็นโปรเจกต์หรือโครงการความร่วมมืออะไรที่จะยกระดับการศึกษาหรือว่าเกี่ยวกับนักวิชาการไทยบ้างอะค่ะ
เชิญท่านรองโ
呃，这个也可以每每位都可以回答。就是刚才记者问的，就是关于下一步呢，他可能会看到什么样的更加具体的项目，合作项目啊，或者是对于学术方面、教育方面
地方。
等等啊，
สิ่งที่จะเกิดเป็นรูปธรรมหลังจากนี้
会更加的具体化的项目啊。
下一步具体的工作，我们已经排了时间表。中国的森源投资集团会与朱拉隆功大学合作，在朱拉隆功下大学的校区内建立朱拉隆功大学文选学院。这个学院会有四个以上的专业学科。我们要通过这个平台，把中国的传统文化、与朱拉隆功大学的优势的科学文化有机的结合起来，啊，为中泰两国人民的友谊做出新的贡献。
ครับก็หลังจากที่ได้ฟังคำถามดังกล่าวเป็นที่มาแล้วนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเรามีแผนงานที่จะดำเนินการก็คือแผนงานที่จะดำเนินการจัดตั้งสถาบันเหวินเฉียนหรือว่าศูนย์การศึกษาเหวินเฉียนขึ้นมานะครับซึ่งเหวินเฉียนเนี่ยก็คือเป็นชื่อของท่านประธาน
อืม
คณะกรรมการเซินหยวน Investment Group ของเราเองโดยจะมีการในลำดับถัดไปก็ก็คือจะมีการก่อตั้งหลักสูตรแล้วก็กำหนดหลักสูตรที่ใช้สำหรับในการเรียนการสอนการศึกษาเกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้วก็เกี่ยวข้องกับส่วนในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึงในส่วนของภาษาต่างๆนะครับให้กับทั้งทาง ประชาชนรวมไปถึงนักศึกษาของทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ในสถาบันดังกล่าวนะครับ
อยากจะถามท่านรองอธิการ
ครับ
จุฬานิดนึงค่ะถึงความร่วมมือกับในครั้งนี้สักนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับเอิ่มสิ่งที่เห็นได้ชัดแล้วก็สอดรับกับนโยบายของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นเรื่องวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยคือการที่จะมีโอกาสในการเกิด Innovation Lab ทางด้าน Creative Arts นะครับซึ่งอันเนี้ยนอกจากจะเป็นการส่งเสริมการที่เกิดการวิจัยและนวัตกรรมทางด้านศิลปะที่ให้มีความสร้างสรรค์แล้วยังเป็นการบ่มเพาะเอ่อนิสิตแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยให้มีความชำนาญเชี่ยวชาญทางด้าน Creative Art ได้มากขึ้น นอกจากนี้ก็เห็นโอกาสในด้านการพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสาธารณรัฐประชาชนจีนและตัวเซินชวนเหยินกรุ๊ปเองไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรด้านการแพทย์ด้านพลังงานสะอาดแล้วก็ด้านการศึกษาทางด้านสากลอื่นๆที่มีโอกาสที่จะมีความร่วมมือกันต่อไปครับขอบคุณครับ
ในส่วนของดรทีอะค่ะอยากจะให้พูดถึงการจัดประชุมในครั้งนี้สักนิดนึงอะค่ะว่ามันจะช่วยยกระดับเกี่ยวกับพวก
อืม
Creative Art ยังไงในฐานะที่อาจารย์ก็คร่ำหวอดอยู่กับพวกงานเกี่ยวกับ
ขอให้อาจารย์พัชชาตอบได้ไหมครับเออโอเคครับครับ
สายงานนี้ อ่ะโอเคค่ะ
ก็จริงๆแล้วเอ่อสำหรับเอ่อโอกาสที่ดีอันนี้นะคะก็เป็นส่วนที่จะช่วยผลักดันในการสร้างงานวิจัยนะคะแล้วก็เอ่อการสร้างต้นแบบที่มีคุณภาพในระดับชาตินานาชาตินะคะเอ่อให้กับเอ่อนักวิชาการรุ่นใหม่นะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นการขยายฐานองค์ความรู้ความเชื่อมโยงระหว่างสองประเทศนะคะในการร่วมกันพัฒนาเอ่อเอ่องานต้นแบบไปสู่เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณ
นะคะ
非常感谢。
ครับ